My last day in Surin.
Last day in Surin.
เออ
Last supper.
วันนี้เป็นมื้ออาหารอีกมื้อหนึ่งค่ะ
ข้าวด้วยวะ
ในสุรินทร์ค่ะ แล้ววันนี้เราก็บิน อ๋อไม่ใช่สิ วันนี้เราจะกลับกรุงเทพค่ะ หลานๆบ่นใหญ่เลย ไม่มีคนพาเที่ยว กับข้าวของเราก็ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ และก็เต็มโต๊ะเหมือนเดิม
นะ ตาก็เหงา ขาดลูกคนหนึ่ง
เหงา
เหงา
โอ้ตาบ่นว่าเหงา ขาดลูกคนหนึ่ง My dad say he feel lonely now. Don't have me here.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Can't be lonely.
แกบอกเหงาได้ไงมีตั้งเยอะแน่ <laughs> ตั้งกี่คนเนี่ย
ไอ้ที่อยู่มีแต่
ยังไงก็ต้องเหงาอยู่แหละ
คนนึงก็ต้องเอาอยู่
ไอ้ที่อยู่ไม่มีโลไม่มีภัยไง
ไอ้ที่เหงาเพราะขาดแม่ครัว
โอ้ จ่ายโหดร้ายมาก
แม่ครัวเลยเหงา
นึกว่ารักนึกว่าคิดถึงอะไร คิดถึงแม่ครัว อ๋อ พอแม่ครัวกลับก็ต้องทำกับข้าวกินเองงั้นเถอะ แหมตาบ่นเหงาไม่มีแม่ครัว เอาแล้วสิ อะไรคะ
ไม่มีอะไร
เอาเลยนะกับข้าวก็ซื้อไว้ ตุนไว้ในตู้ช่องแข็งอ่ะ ช่องฟิตไว้อยู่
แตกอีกเดี๋ยวได้เข้าโรงพยาบาลอีกนะ
เออสบายหูอยู่นี่อีก
โอ้โห เธอบ่นให้แม่เธอเหรอ
เมื่อกี้มันโดนในข้าวว่า พี่โอมบ่นให้ย่าแล้วนะ
<laughs> วันนี้เป็นอีกมื้อนะคะ ที่เราอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่า
กดน้ำไม่ใส่ พ่อบอก
คืนนี้เราก็ไปกรุงเทพแล้วเพราะเราก็บินวันพุธค่ะ
ทำอะไร
กรวดน้ำให้พ่อมัน
เมียวตะเลยเมียว
น่าจะอยู่
เมียว
น่าจะอยู่
ปลาย่าง อันนี้
น่าจะอยู่ถึง
หอยลายผัดพริกเผา มันอยู่ไม่ได้เขากำหนดมาแค่นั้น อันนี้สามชั้นย่าง
ขึ้นวันไหน น่าจะอยู่ขึ้นได้ถึงวันนั้นก็ดีเลยจะไป
อยู่
เจอกัน
แม่พ่อย
อยู่ไม่ได้หรอกตา กำหนดเขาแค่นั้นเองเขามีวันหยุดแค่นี้
ไม่ได้ว่า
พรุ่งนี้ก็ใครอยากกินอะไรก็ทำกินเองนะคะ แม่ครัว bye bye แล้วค่ะ
แต่หนูมีแม่ครัวอีกคน
I say if
ไหน
if someone want to eat
ใคร
cook themselves because <laughs> chef's gone.
3 วันได้กินกับ3 วันอดกินนะ3 วันแม่ทำงาน
โอเคค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ bye bye
อดกิน